การปั่น touring นั้นก็ ต่อให้เหงื่อไม่ค่อยออกรู้สึกว่าใช้แรงยังไม่เยอะเราก็ต้องกิน อย่างกรณีนี้ก็กล้วยตากฮะ ของไทยๆการปั่น touring แบบผมเนี่ยกินก่อนที่จะหิวพอเราถ้าหิวปุ๊บแล้วเราไปกินเนี่ย แรงที่ใช้ปั่นมันจะมาไม่ทันผมเลือกกล้วยตากแบบเป็นชิ้นซองไงเพราะว่ามันสะดวกดีมันไม่เหมือนกล้วยตากแบบเป็นแพ็คเราต้องแกะกินทีชิ้นนะอันนั้นลำบากมือเราจะเหนียวอย่างนี้สะดวกดีครับ ส่วนน้ำก็ต้องจิบเรื่อยๆเพราะเราเสียเหงื่อเสียน้ำตลอดเวลาที่เราปั่น เราไม่รู้ตัวหรอกเรากินดักไว้ก่อน คือการปั่น touring ของผมเนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้าๆอ่ะจะเป็นช่วงเวลาทองเพราะว่าช่วงเช้าอากาศเย็นๆจะเป็นช่วงเวลาให้เราทำระยะทางให้ดีที่สุดช่วงสายๆบ่ายเริ่มร้อน แรงเราจะเริ่มหมดเพราะว่าแดดมันเลียเราอะไรเงี้ยเราจะเริ่มล้า ส่วนความเร็วที่ใช้ก็ประมาณ 20-21 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีคำถามว่าทำไมถึงปั่นช้าจังหนึ่งก็คือเราต้องปั่นระยะทางไกลเราต้องเก็บแรงไว้ ให้เราปั่นได้ตลอดทางเราต้องเผื่อแรงไปกลับแต่เราก็ไม่มีรถ service อะไรให้ด้วยเราก็ต้องเก็บแรงไว้ครับ